สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
บ่าวสวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาเลาะหาหน่อไม้คือเก่าเนาะครับ นี่ครับมื้อนี้มีอุปกรณ์ นี่ครับตะขอครับ พรานศักดิ์เพิ่นผลิตมาให้นะครับเนาะ
ครับ
สิเป็นหน่อไม้สูงนะครับมื้อนี้สิไปหากอหน่อไม้สูงเนาะครับเนาะ พอหน่อต่ำก็เอาคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าส่วนมากอะหน่อไม้ช่วงนี้เพิ่นจะขึ้นสูงแล้วเนาะครับเนาะ หากอเอา นะครับหลังจากที่ไปหาเก็บเห็ดหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้มาเอาหน่อไม้นำเนาะครับ ไปครับเดี๋ยวเขาดอนนี่แหละครับพี่น้องด้านหลังบ่าวเบี้ยวนี่แหละครับ โอ้เขามาพอแล้วครับ นอน นอนนี่ก็ขึ้นสูงครับ นี่ครับพี่น้องหน่อไม้มันจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ หน่อขึ้นสูง หาเบิ่งหน่อต่ำไปนำนะครับนี่หน่อต่ำแบบนี้ โอ้ พอได้อยู่นี่หน่อไม้ออกจังซี่ พี่น้องเพิ่นก็พาเลาะหาเก็บเห็ดครับช่วงนี้
<laughs>
เห็ดกำลังออก
เริ่มวายแล้วเนาะบ่าวเบี้ยว
ก็เริ่มมันวายแล้วล่ะเห็ด
ว่าฝนมันก็บ่ค่อยตกตื่มช่วงนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ครับเนาะหน่อไม้อยู่ประมาณนี้นะครับ หน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับคันตะกอใหญ่กับหน่อใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่หน่อน้อย นี่เป็นหน่อแหนงครับ ลงมาแล้ว หาล่าหน่อไม้กันครับมื้อนี้ โอ้ สองหน่อ โอ้หน่อหนึ่งไง น้องเห็นนำบ่เนาะครับหน่อใหญ่ๆ นี่ครับหน่อนี้ยังบ่ขึ้นสูงครับพี่น้อง โอ้ย อยากได้จังซี่เด้เนาะหลายๆเนาะอีกคักละหน่อใหญ่นี่ ไปครับเดี๋ยวเราเลาะหามกันนะครับเนาะ
อันนี้จะเป็นหน่อนางเต่าบ่เนี่ยบ่าวเบี้ยว
ครับผมโอ้ว่ามันนอน
<laughs>
จังซี่บ่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ครับ
แต่มันยังออกอยู่ครับ
แต่ก็เริ่มเกิดหน่อยแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าเพิ่น
ก็เกิดเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็เริ่มจะวายแล้วล่ะ
เกิดเรื่อยๆ นะครับพี่น้องหน่อต่ำ ครับหน่อหนึ่ง โอ้วันหน่อต่ำสิบ่มีแล้วครับพี่น้อง เพิ่นยังได้อยู่เพิ่นยังขึ้นอยู่ครับนี่ครับ งามอยู่ วันสิหน่อต่ำบ่มีละ หน่อต่ำก็ยังอันเกิดคือเก่านะครับเนาะ ครับหน่อหนึ่ง โอ้หน่อไม้หน่อต่ำก็มีตัวนี้ นี่ครับมันยังบ่ขึ้นสูงเนาะ พอได้อยู่ ครับหน่อไม้สิประมาณนี้แล้วครับพี่น้อง ไปหาไปเรื่อยๆครับ ครับยังเลยครับ สิมีแต่หน่ออันต่ำเนาะไอ้หน่อสูงเนาะครับเนาะนี่ครับหน่อต่ำเพิ่นก็ขึ้นคือกันครับ หน่อใหญ่ ครับ โอ้ยครับพี่น้อง
อืม
หน่อใหญ่คักครับ
ค่ะ
ได้แต่รุ่นนี้แหละครับพี่น้อง หนักต้นรถเนี่ยใส่กระสอบนะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวหาอีกครับ หน่อตำ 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 นี่หน่อตำ บ่าวเบี้ยววันมีต้นหน่อไม้สูง เอาตำมันก็มีคือกัน โอ้แน่นอนได้มา นี่พรานศักดิ์ครับ ใส่เป็นเสียมก็ได้
ครับ
พุ่นน่ะพี่น้อง หน่อใหญ่
ใส่แทนเสียมพร้อมครับบ่าวเบี้ยว
ไป
จะลายเติมแล้วตอนไหนบ่าวเบี้ยว
โอ้ยครับพี่น้อง เอาหาไปนำฮ้อนไปนำเนาะครับเนาะ หน่อไม้หน่อยาวเพิ่นสิต้องได้ฮ้อนไปนำครับ พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ย หน่อใหญ่ๆ ขึ้นสูงละ นี่บ้องเพิ่นก็บ่ได้เด้ ต้องหั่นออกนะครับพี่น้อง ฮ้อนใส่ถุงไปนำ หลังจากที่ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะ สองอย่างนี่บ่าวเบี้ยวก็เลาะเบิ่งแต่เห็ด ในช่วงนี้เห็ดก็เริ่มมันนั่นละครับ เริ่มอึดละ เริ่มวาย เริ่มนั่นละ ก็คันไปกับพอได้อยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ แต่ว่ามันก็อยากอึดแน่นะครับเนาะ มื้อนี้กับพรานศักดิ์ก็เลยว่า โอ้ หาเบิ่งหน่อไม้บ่ ว่าหน่อไม้สิขึ้นสูงเบิดละ <laughs> พอได้อยู่ครับ
ว่านจะบ่มีหน่อต่ำแล้วเนาะ บ่าวเบี้ยว ครับผม ว่านเพิ่นเซาเกิดหน่อต่ำแล้ว
ว่านมันเซาเกิดหน่อต่ำละ เพิ่นยังขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าหน่อนางดินก็สิบ่ค่อยปานใดนะครับ แต่เฮาก็หาเล็มเอา โอ้ หน่อไม้อีกแล้วเนี่ยพี่น้อง มีขนพร้อม ตัวนี้ <laughs> คือจั่งหน่อไม้นั่นเนาะครับ หน่อไม้อิหยังอะ หน่อไม้ไร่เนาะ มีขนพร้อม แต่บ่น่าจะแม่น บ่าวเบี้ยวก็สิฮ้อนไปนำ กอไปนำ ปาดหน่อต่ำไปนำนะครับมื้อนี้ สอบใหญ่ๆ เด้ครับมื้อนี้ พุ้นน่ะ สอบอัน ไอ้ปุ๋ยอันใหญ่เลยครับ
ถ้าฟลุกก็จะได้เต็มสอบเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับผม
ถ้าเพิ่นเกิดหลาย ถ้าบ่เกิดหลายก็จะบ่ได้เต็มสอบ
มันมาก็สิเต็มสอบพอดีแล้วพี่น้อง แบกออกจากป่าพอดีเลยนะครับ สอบนี่ก็สิ โอ้ 20 กว่าโลพุ่นละครับพี่น้อง
เดี๋ยวฮ้อนหน่อไม้ก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวฮ้อนหน่อไม้แล้วเขาไปหาในดอนนำกันครับ อันนี้ก็ว่าจะหาเลาะดอนหนึ่งนี่นะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง น้องเพิ่นอยู่กลางกอ ออกเลย โอ้ แน่นอนเลย <laughs> ออกปั๊บเด่นออกมาเลย นี่ครับ หน่อแยงงาม ครับพี่น้อง ง่ายครับ บ่ถือว่า กอไผ่เพิ่นบ่ค่อยอันหนาแล้วครับเนาะ ง่ายอยู่ เอาไปนำฮ้อนไปนำครับ <laughs> หน่อต่ำก็มีอยู่ครับ โอ้ แน่นอนไหม ใส่เป็นเสียมก็ได้ <laughs> นี่ครับ หน่อเพิ่นจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ หน่อต่ำก็ได้ คันกอใหญ่ก็สิหน่อใหญ่ครับพี่น้อง ตามกอเพิ่นเนาะครับเนาะ กอไผ่เพิ่นก็จะมีหน่อกอใหญ่กอน้อยผสมกันไปครับ ไปครับผม
โอ้ อยู่ในกลางกอบ่เนี่ย บ่าวเบี้ยว
หลุดละ ลงมาแล้วครับ ตกปักลงเสียน้ำ นี่ครับ สองหน่อ จุ๊บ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  โอ้โห ดึงมาหาเจ้าของไหลลึกเลย โอ้ย โอ้โห ปกปก เสียบตึ๊กตึ๊ก ครับ หน่อ โอ้ย นั่น ครับพี่น้อง หน่อยาวครับ
เหลืองหุยแฮะ บ่าวเบี้ยว
นี่บ่สูงปานใดครับ เอาง่าย นี่ก็หักเอาเลยนะครับ บ่าวเบี้ยวยืนเห็น เอ้ย สองหน่อครับ นี่ครับพี่น้อง ง่ายสิก็ดีกันครับ กลางกออะไรก็เฮียกับกอยากกันนะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง กอไปนำ ฮ้อนไปนำครับ หน่อไม้สูง โอ้ย ฟันพอปานนั้น มือชำนาญ ต้องระวังความเลยครับ
มีดเบาเพิ่นเจิดเด้บ่าวเบี้ยว
ครับผม มีดพรานสักเขาดีขนาด แต่เราก็ต้องระวังก่อนนะครับนะ นี่ครับพี่น้อง กอละหน่อสองหน่อไปครับ กอนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ประมาณสี่หน่อห้าหน่อครับ กอนี้ นี่ครับ หน่อต่ำมันจะมี เราก็ตัดเอาเลย โอ้ หน่อนี้ครับพี่น้อง กอนี้บ่ธรรมดา เฮีย หน่อสูงขึ้นไปเลย ฟันเลย นั่น โอ้ เอาละครับ สามหน่อแล้วครับ ออกมานี่ไป เดี๋ยว นี่อีกหน่อหนึ่งครับ ครับผม โอ้ ห้าหน่อเลยว่ะก่อน มาแล้ว ปึ๊บ นั่น หน่อเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ หน่อไม้ขึ้นสูงก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่คันกอใหญ่กับหน่อใหญ่ก็มีคือกันครับพี่น้อง ข้างหน้าบ่าวเบี้ยว ไปครับ เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวฮ้อนกัน <laughs> นี่ครับพี่น้อง ปึ๊บ ออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ หน่อมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับก่อน นี่ครับ หน่อใหญ่ครับพี่น้อง หน่องามเลย ครับผม กอใหญ่กับหน่อใหญ่เนาะครับเนาะ
โอ้ แดงตรงเลยเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับผม เดี๋ยวเราถอนไปก่อนครับ เดี๋ยวฮ้อนอีกทีนึง เดี๋ยวเบิ่งกอข้างหน้าครับ นี่ครับ หน่อไม้เหลือง หน่อไม้ขึ้นสูง กอน้อยนี่ครับ หน่อน้อยนะครับเนาะ โอ้ แต่ว่านะครับ หน่อน้อยขึ้นสูงสูง โอ้ย ครับ สองหน่อ ดูหน่อก่อน ปึ๊บ ไหลลงมา นั่น โอ้ คือแน่นอนครับ ไหลนิดๆ ลงมาออกข้างนอกเลยครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวก็สิฮ้อนไปนำ หน่อยาว หน่อหลังดินก็บ่ค่อยอันปานใดนะครับพี่น้อง หน่อไม้ฤดูนี้ เพิ่นก็เริ่มสิขึ้นสูงเลยนะครับ หน่อก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ โซนนี้จะกอไผ่บ่ค่อยใหญ่ มันก็มีกอใหญ่กอน้อยครับ คันถืกตอนที่ว่ามีแต่กอไผ่ใหญ่ก็สิมีแต่รุ่นพี้ละครับพี่น้อง <laughs> คือจั่งกันเลาะสายห้วยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้เลาะสายห้วยเพิ่นก็บ่ค่อยออกแล้วครับ พี่น้องเพิ่นก็ไปเอากับหลายอยู่ครับ ไปกอเอา หน่อหลังดินบ่ค่อยขึ้นละ หน่อไม้ยามนี้ เดี๋ยวเฮามาหาสิก็พอได้กินนะครับ กอเอา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะครับเนาะ หน่อไม้ดอง แล้วก็เอาไปนึ่ง แพ็คใส่ถุง เอาไว้กินโดนก็ได้ครับ หน่อไม้
ของแซ่บอีสาน
นี่ครับของแซ่บ
พี่น้องก็กินดี
เอาไปซุปเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปซุปไปแกงหน่อไม้นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สี่ห้ากอ สามหน่องามเลย นี่ โหดกว่าเสียมอีก ที่พาสัก ใส่แทนเสียมได้เลยครับ สับเอาก็ได้ ครับพี่น้อง หน่อต่ำ หน่อต่ำกันมีคือกัน
แต่งไว้หาก้นพร้อมบ่าวเบี้ยว
ครับผม สะดวกดีเนาะครับเนาะ
หน่อนี่ขึ้นสูงเติบบ่บ่าวเบี้ยว
หน่อนี่สูงเติบครับ แต่ว่าน่าจะได้ครับ
<laughs> มันขึ้นไปอยู่ในหลืบพุ้นบ่บ่าวเบี้ยว
ครับผม ในหลืบแน่
ในกลางก่อน
ยากกว่านี้ก็ออกมาแล้วครับ <laughs> หน่อนี้เสียดายครับ เอาบ่ได้นี่
ออกได้บ่น้อ
มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ กอนี่ก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่นะ มีแต่ ครับ ไปครับ เดี๋ยวหาเลาะอีกนะครับ โอเคครับ โอ้ แน่นอนครับ แน่นอน มีพรานศักดิ์แน่นอนนี่ลิ ครับ โอ้ หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง หน่อบ่คันขึ้นสูงครับหน่อนี้ ฮ้อนไปนำเลย ครับผม นี่ครับพี่น้อง ยื่นแปนครับ จึ๊ด มา ง่ายครับ หน่อนี้ <laughs> แดงครึ่งเลยเหลียวมา ครับ ก่อนละหน่อสองหน่อ หู ครับ ทางครับน้อง โอ้โห ยื่นแปนครับ ยื่นแปน <laughs> สองหน่อ ต้องเหลียวเบิ่งหน่อต่ำหน่อสูงไปนำเนาะครับเนาะ บางเทื่อเหลียวเบิ่งแต่หน่อสูง กายหน่อต่ำ <laughs> ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง หน่อต่ำครับ ต่ำมันเลย นี่ แล้ว ครับ โอ้ หน่อนี้เอาง่าย
<laughs> โอ้ แปนดีเนาะบ่าวเบี้ยว
โอ้ ครับ
<laughs> ฟันเอาเลยเนาะ บ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับผม ฟันเอาไปนำเลยครับ
บ่ได้ใส่ข้อกอ เพราะว่าบ่หกหลาย
แม่นครับ
หน่อใดอยู่หกเขาก็ใส่ข้อกอเนาะ
แม่นครับผม อุปกรณ์เฮามีครบมื้อนี้
<laughs>
ทั้งกอ ทั้งมีดครับ ทั้งเสียมครับ มีดกับเสียมก็อันเดียวกันเลย
ดัดแปลงมาใช้งานเนาะ
ดัดแปลงมาหน่อไม้
<laughs>
โดยเฉพาะเลยนะครับมื้อนี้
ครับ
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพรานศักดิ์เพิ่นกอไปนำครับ เฮากอลง กอลงไว้ก่อนเนาะครับเนาะ มาถอนไปแล้วก็ฮ้อนใส่กระสอบครับ ครับ เอาซอยกันครับ บ่าวเบี้ยวพรานศักดิ์ก็ได้ <laughs> มาสองคนครับผม หาซอยกัน โอ้ จุ๊บบุ้ย พุ่นนะครับ หน่อยาวอัดลาดเลย สองหน่อ โอ้ ใหญ่เติบเนาะครับเนาะ เหลืองหุ้ยเลย นี่นะครับพี่น้อง
เข้าพรรษาบ่
นี่ครับ บรรยากาศในป่า ช่วงนี้หน่อไม้นางดินเพิ่นก็บ่ค่อยขึ้นเนาะครับเนาะ มันก็เริ่มหมดยามเพิ่นแล้วครับ นี่ครับ หน่อต่ำจะบ่ค่อยมีครับ แต่ก็มีแหน่อยู่ครับพี่น้อง ก็บ่ถือว่าบ่ขึ้นเลยนะครับเนาะ หน่อไม้มันก็ขึ้นเรื่อยๆของเพิ่นอยู่ แต่ก็สิบ่หลายคือช่วงที่บ่าวเบี้ยวมาเอาเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศในป่าก็สิบ่รกปานใดนะครับ เดี๋ยวหาเลาะไปเรื่อยนะครับ ครับพี่น้อง หามา เอามาท่อนไว้ ท่อนไว้เนาะครับเนาะ กอลงมา กอลงมาไปแล้วครับ มานั่งฮ้อนใส่สอบนะครับ บ่คือหน่อไม้อัน ช่วงหน่อไม้ต่ำออกนะครับเนาะ หาใส่สอบไปเลย เพราะว่าหน่อมันสั้น หน่อนางเต้า หน่อนางดินนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวฮ้อนหน่อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเลาะหากันครับมื้อนี้ สิเต็มสอบบ่บุเนี่ยมื้อนี้ คันออกจั่งซี้ก็บ่แน่เนาะครับพี่น้อง เต็มสอบนี่ก็พอเลยนะครับมื้อนี้ ไปครับ ไปไหนพี่น้อง เดี๋ยวเราเลาะหาอีกเนาะครับ โอ้ ได้เครื่องสอบแล้วครับพี่น้อง
คือหลายแล้วตัวเนี่ย บ่าวเบี้ยว
หาอ้อมขึ้นไปนี่ ขึ้นไปโน้นหารถหมดแล้วครับ ครับ เต็มสอบอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปครับ โอ้ ครับพี่น้อง นี่ครับ หน่อสีกำลังงามเลย ใส่พอดี ครับพี่น้อง หน่อต่ำ นี่ครับ หน่อนี่กำลังสิขึ้นนะครับพี่น้อง เอาปล่อยไปก่อนเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นขึ้นจักหน่อยก่อน นี่ขึ้นสูงครับ ตัดเลย หน่อสิหักได้นะครับ โอ้ย นี่ครับ หน่อ นี่บ่าวเบี้ยวฟันเลย พอได้อยู่ เราต้องระวังพร้อมนะครับเนาะ ให้เพิ่นฟันแล้วให้เพิ่นไปตามทิศทาง <laughs> สไลด์ใส่เจ้าของอีก โอ้ ยังบ่ขึ้นสูง ง่ายครับ หน่อนี้ โอ้ หน่อหนึ่งตัวโลอยู่ครับพี่น้อง ดึงมา มา ฟันเอาเลย เฮ้ย โอ้ หน่อใหญ่แค่นี้ หน่อนี่ครับ อุ้ย งามแน่นอนเลย นี่ครับ หน่อต่ำเพิ่น ใหญ่ดี งามขนาดเลย โอ้ หน่อใหญ่ครับ หน่อนี้ นั่นสิครับ จะขอลุ้น
จักกอเนาะในบ่าวเบี้ยว
โอ้ พี่น้อง ผลงานครับ นี่ครับ เอาอยู่โซนนี้เลยนะครับพี่น้อง เอา สิบ่เต็มสอบพอดีอยู่บ่บัดพี่น้อง คันเป็นจั่งใด
เกือบเต็มพุ้นแล้วเนาะบ่าวเบี้ยว ครับ ฮ้อนแล้ว
ผม พอได้อยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ ถือว่าหน่อไม้เพิ่นก็บ่ทันขึ้นสูงหลายเนาะครับเนาะ คันขึ้นสูงหลายก็เป็นกอไผ่แล้วก็เอาบ่ได้แล้วครับ โอ้ แต่ว่าบ่าวเบี้ยวคิดว่าหน่อไม้สิหมดแล้วครับพี่น้อง ว่ามันเพิ่นสิบ่ขึ้นละ ยังอันนั้นอยู่ ว่ามันเพิ่นขึ้นเป็นกอไผ่หมดแล้วเนาะครับเนาะ บัดมาหาก็พอได้อยู่ครับ บ่ผิดหวังครับ พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวก็สิฮ้อนก่อนเนาะครับเนาะ เบิ่งกันว่าสิเต็มสอบบ่ ถ้าเต็มสอบก็สิพอแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเบี้ยวมาสอบเดียวหนึ่งมื้อนี้ เอาเมือบ่ได้ครับพี่น้อง ฮ้อนใส่ถุงละ
โอ้
เต็มพอดีครับ
ครับ
บ่มีแนวใส่แล้วบ่าวเบี้ยวก็ได้ ก็สิเล็มเอาอีกจักหน่อยหนึ่งขึ้นไปหานั่น ตรงจอดรถนั่นแหละก็พอแล้วครับมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับเนาะ มาชมบรรยากาศในป่าหาหน่อไม้เนาะครับ หลังจากที่ไปหาอันซอกเห็ด ปวกเห็ดนั่น
<laughs>
ตั้งหลายมื้อแล้วครับเนาะไปหาแต่เห็ด
ครับ
วันนี้ก็ลองมาส่องเบิ่งหน่อไม้ก็บ่ผิดหวังครับ เต็มสอบ สอบตากระต่ายครับผม
<laughs>
สอบใหญ่เลยนะครับพี่น้องประมาณ
ครับ
20 กว่าโลนะครับ สอบนี้ นั่นแหละครับ จั่งใดบ่าวเบี้ยวก็ฝากไว้นำเด้อนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์กันด้วยเนาะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์ลาพี่น้องเท่านี้แหละครับ
บ่าวพรานศักดิ์ สวัสดีครับ